อืมเห็นตัวแล้วจริงมั้งนั่น รอบนี้เรารู้แล้วว่าตัวเป็นยังไง
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนตามหาปลาหายาก เรามาหาปลาแหล่งใหม่กันแล้วทุกคน มาดูว่าจะได้ตัวไหมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ตามมาเลยนะ ก่อนอื่นเราต้องใช้เหยื่อก่อน เหยื่อใช้เหยื่อเดือน มาดูกันว่าจะได้ไหม โอเค เราปลาที่โยกแล้วเราก็ปลาที่เงกมา มึงเห็นว่าหน้ามีนะที่นี่นะ ไม่มีก็ต้องมีนะ โอเคใส่กระเป๋าไว้ก่อน เดี๋ยวเหยื่อหมดเลยมั่วเลย คลิปก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เพราะว่ามันหายาก คลิปนี้น่าจะหาไม่ยากกว่านั้น กะว่าจะหาได้เจ็ดสี เจ็ดสีนี่มันตัวเจ็ดพันห้า ดูดิมันจะมาหรือเปล่า นี่ อันนั้นอันนั้นมากลมแล้ว อันนั้นนะ ไม่ทันปลานี้เห็นว่า ถ้าเหยื่อนี้ปลานี้กินหมดแป๊บเดียว มันจะออกมาไหมวะ มันเร็วมากเลยนี่ เราลองให้มันกินแลก่อนไหม มันอยู่ด้านล่างตัวใหญ่ๆ อันนั้นนะ เห็นไหมโอ้ยบางนั้นมันออกไปแล้วตัวหนึ่ง เอาแรมที่เอา อืมอันนั้นอันนั้นมันลากไปแล้วอันนั้น อันนั้นเห็นไหมทุกคนอืมเรียบร้อย นี่คือปัญหาใหญ่ของเรา แป๊บเดียวหมดแต่ตอนนี้เรียบสี่เรา เดี๋ยวเราจะใส่ไปทีละนิดก็ได้ครับนั้น เราจะได้เห็นว่าตัวไหนมันกิน เพราะว่าถ้าเราใส่ไปทั้งตัวนี้มันกินแล้วมันหมด ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน อย่าปัดลงล่างนะ มันจะได้เห็นปลา มันกินปือว่าเห็นขาดไปเลยวะ ดึงดึง ตากล้องเข้าที่แล้วใช่ไหม
ชิวๆเลย
โอเคปั๊บโยนลงไปแล้ว ตากล้อง กะว่าโอ้ย โอ้ยตัวเล็กมันมั่วเลยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ยลากไปแล้วตากล้อง โอ้ยตากล้อง อืมหมดแล้วล่ะตากล้องเออ เรียบร้อยวันนี้จะได้เห็นตัวไหมล่ะ น่าหัวกลัวพุ่งเลยตากล้อง ปลามันหลอกตรงนู้นตัวใหญ่พี่ตากล้องเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องออยเหยื่อก่อนทุกคน ปลาอะไรเขาเรียกว่า ปลามังกรเจ็ดสี เลี้ยงได้ไหมทุกคนปลานี้ลองคอมเมนต์มาเลย
แต่ว่า
ไม่ได้เห็นตัวดีเลยแต่ว่า
มีแต่ปลาสามสีนี่
ถามที
นั่นน่ะ ว่ายเต็มมาเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ ว่าเป็นตัวอย่างไร แต่ว่ามันกินเก่งมากนะทุกคน มันไม่ยอมติดเบ็ดนะ ดูนะ อันนี้จะเรียกมันมาปั๊บ นี่ เราจะเรียกมันมานี่ ลากไปไหมลากไปไหม ลากไปไหม รอบนี้เป็นตัวแน่นอนครับทุกคน ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว ยกขึ้นมาปั๊บ
แนวแนว
อะไรวะ เฮ้ยนี่หมดเงียไปสองโลดิ ปลาก็ไม่มีสักตัวดิ หรือว่าเราต้องย้ายตรงนี้ ไม่เห็นตัวเลยตรงนี้มันเหรอ อ๋อให้โอกาสที่เลย ถ้าไม่ได้นี่ ไม่เชื่อเลยนะ ให้โอกาสที่เลยอ่ะ มันคือวะ นี่ถ้าเราใช้เหนียวไก่ได้แล้วนะ เหนียวเดือนนี้มันหลุดง่ายจังวะ มันนวล โอเค รอบนี้น่าจะได้ ปั๊บ อืมเห็นตัวแล้วจริงมั้งนั่น รอบนี้เรารู้แล้วว่าตัวเป็นยังไง มาดูว่าปลาอะไรมา เอาดูมันปลาอะไร มันก็จะสีไหม เลี้ยงได้ไหมปลาเนี้ย
ไม่รู้
ใส่ถุงมา
ไหววะ
ใส่ถุงนี้ก่อนนะปล่อย
เอาเอาไปทอดไหม
จริงเหรอกินได้
ไม่รู้อะ
เขากินไหม แต่ว่าเขาว่าเลี้ยงสวยงามเลยปลานี้
เห็น เห็นสีมันน่ากิน
ใช่เราใส่ถุงนี้ก่อนวะ
อ่า
แต่ว่ามันสวยนะ นี่ปลามันก็จะดีเหมือนกัน ปัดบอก
นับนับอ่ะ ฮะ นึกว่าตายเหยียดหงายท้องเลยเหรอ
ไม่ตายมันมันฉลาด น่าจะไม่ได้วันนี้ปลากระ เดี๋ยวเราออกไปล่าปลาข้างล่างนู้นก็ได้ไปมั้ง มันไป ถ้าเราล่าปลากลางนี้ไม่ได้ไง เราไปล่าปลาข้างล่างก่อนไป ไปขึ้นทางบนเลยขึ้นได้ไหมพี่ เดี๋ยวนี้เราค่อยล่าแล้วคุณ ยังเงินไปล่ามันก็จะตีก่อน
เรา เราพักไปก่อนได้ไหม
ได้พักไว้ก่อนได้ พัก นะทุกคน ตกไม่ได้ล่าเรา มาเลยดิ ว่าจะเจอตัวไหม ปลาหัวฤดู โอ้เต็มหมด นั่นโอ้เจอแล้วนั่นตัวใหญ่
อะไรอ่ะ
เจอแล้วมันวิ่งอยู่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้ววิ่งอยู่
ทำไมซ้ายมันดูดวะ
ดูดเลย น่าวิ่งราวตัวนี่นะ อุ้ย หลายตัวทุกคน
ไหน
แต่มันดูยากเพราะว่ามันดูไม่ทัน เดี๋ยวเรามีติดจากการให้มันสักตัว เป็นตัวอย่าง ดูยากดูยากดูไม่ทัน แต่ว่ามันไม่เกินความสามารถบางอย่าง มองบางอย่างเห็นหลายตัวแล้ว นู่นนู่นนู่นวิ่งลงมาเลยนู่นมา
ไหนอยู่
มันเอาไอ้ตรงนี้ไป ตั้งนี่ก่อนนะ เนี่ยเราจริงนะ เผื่อเราได้ของดีนะวันนี้ ไม่มีอะไรนะมันตั้งเกิดนะ เอาจริงนะ เอาฝากลูกแกไว้กับโรงเรียนแต่ส่วนแต่ในกระเป๋าดำก็ได้นะ
ตั้งให้บนเลยนี่
เดี๋ยวเราได้ของในวันนี้ อะไรจากตรงแล้ว เพราะว่า เพราะว่าเขา นัวนัว เห็นหลายตัวเลยเนี่ย เพราะว่าเขาดักงูไว้แล้วมันไม่น่าจะออกไปได้ นั่นน่ะ นั่นน่ะมันเห็นไหม
น่ะ
เป็นทางบนก่อนนะ
หามีคน
ก็คือ ที่ประจำตำรวจ
ผมมาทำไมนี่
ตากล้องอย่าหลุดอย่างเดียวนี่ อย่าหลุดนะตากล้องนะ
ไปไหนนี่ผมไปไหน <laughs> ไปไหนได้นี่
ไปได้ไหม ถ้าไปไม่ได้ก็อยู่นั่นไปก่อน มันเป็นเรื่องเราก่อน มีจะไล่ปลาไปทางนั้นเดี๋ยวมันจะไปจับทางนั้นข้างนั้นได้ อืมมัน โอ้โหมันเลยอุ้ย หายได้ไหมมัน
ไปได้
มันจะได้มันไป เดี๋ยวพอปลาไปนั่นเห็น
เอาลึกนะ
ไม่ลึกเท่าไหร่นะ เจอแล้วงั้นสวยเลยตัวนะ อืมตัวนี้ก็สวย วันนี้เจอหลายตัวเลย แต่ว่าเลือกไม่ถูก
เอามาช่วยล็อกตัวก่อน
ได้ เลยนะ โคตรหล่อเลยตัวนี้ โอ้หล่อตัวนั้นตัวผู้ตัวแก่
หนูกลัวทั้งเพชรนี่
หน่วยแล้วตัวใหญ่พี่ นั่นเราไหวอยู่
น้ำมันดูไม่เห็นเลย
ไม่ต้องกลัวมันจัดการได้ กำลังเลือกอยู่ มันออกไปลงมาแล้วข้างในนี่นะ
เนี่ยหัวกลัวเต็มเลย
ตัวใหญ่ไหมข้างในนี่นะ ไม่รู้แต่มึงเห็นว่าเห็นตัวใหญ่ไปหลายตัวแล้ว ข้างหน้าที่บางนั้นเต็มไหมข้างหน้า ตัวใหญ่พี่ไหม
หัวกลัวเหรอ
เอออันนี้
เอามึงอย่าเอาหัวกลัว
เออ
เอ้า
น่ะมึงเห็นสองตัวนั้น
นั่นนั่นนั่น
เอามา
ดีอยู่นี่ตัวใหญ่
จริงเหรอใหญ่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ตรงนู้นก็ใหญ่นะแต่ว่าที่มึงเห็นเดินผ่านมา ตรงนี้ไม่ใหญ่หรอตัวนี้ออกไหม นี่ก็สวย ใหญ่ไหมเติ้ล
ได้ มาจากใต้น้ำยังไง ด้า
โอ้ย หลุดออกได้เหมือนกัน
<laughs> ผมซูมชัดๆเลยนี่
ของแท้เลยนะ เห็นไหมเห็นไหม ออกไม่เข้าสบาย เดี๋ยวมันวิ่งหลบไปทางนั้นไม่ต้องกลัว นู่นวิ่งไปทางนู้นมาแล้ว มันตาดีขึ้นมัน ผมว่าหลายตัวเลยตรงนี้ จริงนะ
เอาเงี้ย
ในกระเป๋าตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
ตรงนั้นตัวเรา ตัวเราตรงนั้นนั่น
เฮ้ย
เปียกไหม
ว้า
เปียกไหม เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
มานี่ก่อน ไอ้พวกทุกคน ไอ้พวกมึงนั่นมานี่ก่อน
เอาไอ้เปิดติดอยู่ เปิดติดอยู่
ไม่ไม่ไม่ใส่ในกระเป๋าเงี้ยก็ไม่ได้
กำลังกำลังจะสไลด์ลง
อะไรวะ
เอ้ย
ดีนะไม่ไปทั้งตัวหรอกนะ
ไม่ลันชูนะ
โอเค
อุตส่าห์เดินแบบยองๆกลัวตัวรับล้น
นี่ไม่คืออะไรคืออะไร
เออได้เล่นน้ำแล้ว
คืออะไรบอกวิ่งกันเร็ว
ไอ้นั่นเนี่ยดินมันสไลด์ลง
บอก
เดี๋ยวก็แห้ง
เราจะได้เลน้ำแต่ว่า แต่ว่าเลน้ำไม่ค่อยเห็นเลย เลน้ำไม่ค่อยเห็น
พัดตะกิบ
เก็บไว้เลยนะน้องนัน
ดินมันในนั้นไง ดินมันยุบลง
ยุบลง วันนี้หวาทุกคน
กระเป๋าเราอยู่ไม่เหรอ
เดี๋ยวมึงเห็นได้ดูผลงาน คาดไว้ก่อน ตากล้องเราทุกคนเปียก ผลงานทุกคนดู ใครสนใจ ปลาหัวน้ำ นี่ทุกคน สวยไหม คอมเมนต์มาเดียวบอกเลยมีแค่สามตัว เดี๋ยวพอจะพาไปลอง ฝากกดไลค์กดแชร์ตามในคลิปอื่นจะไปชิงเป้ง